สวัสดีค่ะจ๊ะจ๋าค่ะ จันทิมา BN10 ค่ะ หนึ่งใน ผู้เข้าร่วมโครงการ ฝ้าท้าปลิวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ครีมที่เปิดเนี่ย จะแอบเปิดมาแล้วแหละ เนื้อสัมผัสของครีมนะคะ อยากบอกว่า ละมุนแล้วก็ นุ่มเนียน การบ้านด้วยการอัดคลิป ว่าผิวหน้าจ๋าจะเป็นยังไง ร่วมเป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะ BN10 และเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผิวของเราจะสดใสขึ้น นุ่มขึ้น แล้วก็ฝ้า ที่เราท้าเอาไว้เนี่ย จะปลิวไหม เจอกันค่ะ สัปดาห์หน้า บ๊ายบาย